สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาเจอกับครูเจนอีกครั้งนะคะ แน่นอนทุกครั้งที่เจอกับครูเจนค่ะ เราก็จะมาคุยเรื่องเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยแล้วก็การเตรียมตัวต่างๆเกี่ยวกับการสอบที่สิงคโปร์แล้วก็การเรียนในหลักสูตรสิงคโปร์ค่ะ วันนี้พิเศษอีกแล้วค่ะ หลังจากที่เราได้คุยกับครูเลขทั้งสองคนคือครูตูนกับครูอั้นไปนะคะ ก็มีหลายคนก็ถามว่าเราอังกฤษของสิงคโปร์เป็นยังไง เพราะว่าหลายๆคนที่จะไปสอบที่สิงคโปร์เนี่ยก็จะดูข้อมูลมาเนอะว่ามันต้องสอบทั้งเลขแล้วก็อังกฤษค่ะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครูเจนก็เลยชวนคุณครูอังกฤษของเราสองคนค่ะ มาคุยด้วยกัน เดี๋ยววันนี้จะมีหัวข้ออะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ครูโรสครูนุ่
ะ
มอ่ะแอบบอกชื่อไปแล้วแต่อยากได้ยินเสียงครูครูแนะนำตัวอีกทีได้ไหมคะ
ได้ โอเคค่ะอ๋อใช่ค่ะชื่อครูนุ่มค่ะ
ครูโรสค่ะ
อ่าวันนี้เราชวนครูนุ่มกับครูโรสมาเพราะว่าครูทั้งสองคนสอนในหลักสูตรสิงคโปร์มานานมาก
หกถึงเจ็ดปีมั้งนานนะ
ให้นับปีไหม <laughs> แล้วก็จริงๆก็นอกจากหลักสูตรสิงคโปร์แล้วก็ทำหลักสูตรนานาชาติอื่นๆด้วยเนาะคือหลักสูตรอังกฤษหลักๆก็หลักสูตรอังกฤษกับสิงคโปร์แหละที่เราทำแล้วก็อาจจะมีกลุ่มนักเรียนที่มาจากโรงเรียนอเมริกันบ้างใช่ไหมคะนอกจากนั้นก็จะมีเราก็จะเจอนักเรียนจากหลายๆหลักสูตรด้วยแหละเนาะทั้งนักเรียนไทยนักเรียนอินเตอร์นักเรียนที่เป็นหลักสูตร
ค่ะ
อี พี อะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะชวนครูมาช่วยเล่าประสบการณ์แล้วก็ช่วยไขข้อข้องใจบางอย่างที่คนที่อยาก
ค่ะ
อืม
เข้ามาเรียนหรือว่าศึกษาอยากรู้เรื่องหลักสูตรสิงคโปร์เนี่ยอยากเห็นความแตกต่างหรือว่ามาฟังว่าเออมันเป็นแบบที่เขาเคยได้ยินมาแบบนี้จริงหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะนะคะเดี๋ยวเรามีหลายคำถามมากเลยที่เราคุยกันคือเหมือนกับว่า
ค่ะ
มันยาวมากเลยค่ะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราจะมีหลาย อี พี มากนะคะสำหรับภาษาอังกฤษเอ่อคำถามแรกเลยดีกว่า
อืม
อย่างแรกเลยเป็นคำถามที่เวลาที่มีผู้ปกครองโทรมาเนาะเราก็จะรับโทรศัพท์ประมาณว่าภาษาอังกฤษสิงคโปร์ได้ยินว่ายากมากอย่างเงี้ยเราเรียกว่าเป็นมิสแบบหนึ่งเนาะอยากรู้ว่ายากจริงไหมคะ
อืม อืมคือโอเคค่ะจริงๆแล้วหลักสูตรของสิงคโปร์หรือว่าภาษาอังกฤษของสิงคโปร์ก็มีส่วนที่ยากอยู่จริงๆอืมโดยเฉพาะเรื่องคำศัพท์อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่ว่าจริงๆแล้วสิงคโปร์เนี่ยถ้าเอาจริงๆแล้วจะใช้เวลาในการฝึกหรือว่าในการ
อืม
train เด็กสั้นกว่าอ่าการสอบ igcse ด้วยซ้ำเพราะว่าอะไรเพราะว่าจริงๆหลักสูตรสิงคโปร์อ่ะมันมีสัดส่วนที่ชัดเจนก็คือมี part grammar มี part คำศัพท์มี part reading comprehension ซึ่งทุก part เนี่ยค่อนข้างจะมีคำถามหรือแนวแนวข้อสอบที่ตรงไปตรงมา เพราะฉะนั้นเด็กจะพอเขาเริ่มรู้แนวแล้วเขาก็จะเห็น pattern ในการที่จะตอบคำถามได้ชัดเจนขึ้นอืมแล้วก็ไม่จำเป็นต้องวิเคราะห์แบบเชิงลึกหรือว่าวิเคราะห์ในรายละเอียดเหมือนกับหลักสูตรอังกฤษนะคะที่เป็นแบบ อี เอฟ แอล หรือว่า English First Language หรือว่า Second Language อืมสำหรับเราเราคิดว่ามันค่อนข้างตรงไปตรงมากว่าอืมใช่ค่ะ
อืม
คือถ้าให้ตอบคำถามว่ายากไหมก็ขออนุญาตตอบว่ายากค่ะแล้วก็
อืม
<laughs> ทีนี้แต่ที่มันยากขึ้นอยู่กับว่าจุดเริ่มต้นของเด็กอยู่ที่ตรงไหนอ่ะถ้าสมมติว่าเราเริ่มต้นจากการเป็นเด็กนักเรียนไทยสมมุติว่าน้องอยู่มหนึ่งอย่างเงี้ยแล้วเรียนในหลักสูตรไทยมาตลอดอยู่โรงเรียนรัฐบาลของไทยเนาะเราพอกระโดดลงมาตรงนี้ปุ๊บเราจะเห็นเลยว่าระดับภาษาอังกฤษของสิงคโปร์กับหลักสูตรไทยเนี่ยจะคนละแบบกันเลยแต่กระนั้นเด็กไทยเนี่ยก็จะมีแต้มต่อตรงที่ว่าพอหลักสูตรของสิงคโปร์อะค่ะเขาจะมีความเป็น
อืม อืม
Asian base นิดนึงก็คือข้อสอบเหมือนที่พี่นุ่มพูดไปอะค่ะมันจะมีความเป็น pattern อยู่ดังนั้นถ้าสมมติว่าเด็กคุ้นเคยกับการเรียน
อืม
grammar ในโรงเรียนไทยอยู่แล้วก็อาจจะสามารถ jump in แล้วก็สามารถเรียนรู้ pattern ของข้อสอบตรงนี้ได้ในระยะเวลาไม่นานอ่ะทีนี้ในส่วนของเด็กบางคนที่เป็นเด็กนานาชาติแล้วมาถามว่าแล้วสิงคโปร์ยากไหมคำตอบน่าตกใจมากค่ะเพราะเหมือนเดิมค่ะก็ยังยากอยู่
อืม <laughs>
<laughs> ก็ยังยากอยู่เพราะว่าเด็กนานาชาติเนี่ยเขาจะมีความเหมือนว่าใช้ภาษาเป็น skill ในการ communicate เนาะ
อ่า
อ่ะทีเนี้ยพอพอมามาอยู่ใน pattern ตรงเนี้ยเอ่อภาษาอังกฤษของสิงคโปร์มีความพิเศษอยู่อย่างนึงค่ะตรงที่ว่าศัพท์มันค่อนข้างยากแล้วก็บางบริบทอย่างเงี้ยเราอาจจะไม่ต้องใช้ศัพท์ที่สูงขนาดนั้นแต่สิงคโปร์ก็หาทางใช้ศัพท์นั้นจนได้
อืม
อ่ะซึ่งมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะคะเอาเป็นประมาณนี้ก่อนแล้วกันค่ะ
อืมอืม งั้นก็แปลว่าที่มีคนสงสัยว่าอังกฤษสิงคโปร์ยากจริงไหมเราก็ขอฟันธงตรงนี้เลยว่าแอบมีความท้าทายอ่าเราพูดในเชิงบวกนะ
อ่าใช่ใช่
แอบมีความท้าทายอยู่เพียงแต่ว่ามันจริงๆแล้วไอ้เวลาที่ต้องตอบคำถามว่ายากหรือไม่ยากเนี่ยสุดท้ายเราถามกลับไปนะว่าขอทราบพื้นฐานของน้องก่อนได้ไหมคะอะไรเงี้ยเพราะบางครั้งมันอาจจะไม่ได้ยากก็ได้นะก็อยู่กับว่าเด็กบางคนอาจจะ
อืม
pick up บางอย่างได้เร็วแต่อันอื่นบางอันอาจจะต้องฝึกนานหน่อยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นก็เลยจะมาสู่คำถามต่อมาของเราค่ะ